ต่อไปเป็นเฉลยข้อที่ 10 นะ อ่านโจทย์ข้อที่ 10 นะ ท่อน้ำท่อหนึ่งยาว 10 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางวงนอกเป็น 52 เซน วงในเป็น 46 เซน ถ้าจะทำท่อนี้จะต้องใช้ปูนซีเมนต์กี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ ในโจทย์จะมีทั้งหน่วยเมตรกับหน่วยเซน คำถามอยู่ที่หน่วยเมตร ก็แปลว่าอะไรที่เป็นหน่วยเซนในโจทย์ เราต้องแปลง ควรจะแปลงเป็นหน่วยเมตร ทีนี้ท่อน้ำอะค่ะ ในชีวิตเราท่อน้ำมันจะเป็นทรงกระบอกกลวงถูกไหม ตามรูปที่ครูวาดอยู่อะ บริเวณที่เป็นเนื้อปูนซีเมนต์ก็จะเป็นบริเวณสีเหลืองที่ครูลงสีลงไป ดังนั้นการหาเนื้อของท่อน้ำซึ่งเป็นทรงกระบอกเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำคือ หาปริมาตรทรงกระบอกด้านนอก ที่ปากกาดำชี้อะค่ะ แล้วลบด้วยปริมาตรทรงกระบอกด้านใน แล้วมันก็จะออกมาเป็นปริมาตรของท่อกลวง ทีนี้ตามที่โจทย์กำหนด ทรงกระบอกด้านนอกอะค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางวงนอกเป็น 52 เซน ให้เปลี่ยนเป็นหน่วยเมตร 52 เซน เปลี่ยนเป็นเมตรก็คือหารร้อย ก็จะได้ 0.52 เมตรนะ เส้นผ่านวงใน 46 เซน แปลงเป็นหน่วยเมตรก็จะได้ 0.46 เมตร ต่อไปอ่านเสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้ให้เราหาปริมาตรเนาะ ที่ครูเขียนเอาไว้ทางด้านขวา ทำท่อเท่ากับเนื้อท่อ เนื้อท่อก็คือหาปริมาตรนั่นเอง จึงต้องตั้งสูตรปริมาตรทรงกระบอกขึ้นมา ย้อนไปดูนะคะ ปริมาตรทรงกระบอกคือ พาย r ยกกำลัง 2h นี่เป็นสูตรปริมาตรทรงกระบอกนะคะ แต่ทรงกระบอกของโจทย์ข้อนี้ไม่ใช่ทรงกระบอกตามปกติ เป็นทรงกระบอกกลวง ทรงกระบอกกลวงครูจะเขียนว่า V กลวงแล้วกันเนาะ กลวงกลวง V กลวงนั้นมีค่าเท่ากับหาปริมาตรของทรงกระบอก รูปนอก ก็ใช้สูตรปริมาตรเหมือนกัน พาย r กำลัง 2h โดย r ค่ะ จะเป็นรัศมีของวงนอก และ ตอนนี้เรากำลังหาปริมาตรของทรงกระบอกกลวงใช่ไหม เท่ากับปริมาตรของรูปนอกลบด้วยปริมาตรของรูปที่เป็นวงในก็คือพาย r กำลัง 2h เหมือนกัน เป็นทรงกระบอกเหมือนกันต่างกันที่รัศมีที่ตัว r จึงห้อยว่าคำว่าในค่ะ ที่ตัว R ห้อยคำว่าในเอาไว้ เพราะฉะนั้นที่ชวีเห็นตอนนี้ค่ะ คือสูตรในการหาเนื้อของทรงกระบอกกลวง ที่มาก็คือทรงกระบอกวงนอกลบกับทรงกระบอกวงในก็จะได้เนื้อของทรงกระบอกของท่อนั่นเองนะคะ ต่อไปทำไงต่อก็แทนค่าค่ะชวิ อย่าลืมนะ เจอโจทย์เวลาแทนค่าเนี่ยพยายามคิดเลขให้น้อยที่สุดนะคะ ข้อสอบอัจฉริยภาพ เท่ากับอะไรต่อ พายเขียนไว้ก่อนอย่าเพิ่งแทนค่า รัศมีของวงนอกยกกำลังสอง ตามที่โจทย์กำหนด สิ่งที่โจทย์กำหนดมาของวงนอกคือ 0.52 ซึ่งมันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ใช่ไหม มันไม่ใช่รัศมี เพราะฉะนั้น R นอกเนี่ยจะต้องมาคิดก่อนนะ คือ 0.52 หาร 2 R นอกคือ 0.52 หาร 2 นะคะ หารออกมาจะได้เป็น 0. หารแม่ 2 เลยค่ะ 2 2 4 2 6 12 ได้ 0.26 นี่คือรัศมีของ R นอก R ในก็ทำเช่นเดียวกันคิดก่อนเลย R ในก็มาจากเส้นผ่านศูนย์กลางใน ตามโจทย์คือ 0.46 แล้วก็หาร 2 เท่ากับหาร 2 เลย 0.23 ตามนี้นะเช็คด้วยว่าถูกไหม ต่อไปเอา R นอกไปแทนที่ในสูตรที่มาเมื่อกี้ เอาไปแทนเลย จะกลายเป็นพายคูณ 0.26 กำลัง 2 h ใจเย็นๆ h หมายถึงลูกครัวนะ ใจเย็นๆ h คืออะไรคะ h คือความสูงทรงกระบอกตามรูปที่วาดอยู่ครูวาดในแนวนอน ดังนั้นก็หมายถึงความยาวของท่อน้ำนั่นเอง ตัว h หมายถึงความยาวท่อน้ำ แทนค่า h ด้วย 1 ลงไปค่ะ ดังนั้นที่ตัว h ครูแทน 1 ลงไปเนาะ กี่โมงนะ 4 โมง แทน h ด้วย 1 ลงไป แล้วก็ลบ พาย r ในกำลังสองก็คือ 0.23 กำลังสอง และ h เป็น 1 แทน 1 ลงไป อ่ะ ทรงกระบอก 2 อันนี้ r นอกกับ r ในเนี่ย มันเป็นทรงกระบอกที่ความยาวหรือความสูงเท่ากัน เป็น h เป็น 1 เหมือนกันเนาะ ทีนี้ก็คิดเลข ข้อนี้ก็ครูมองแล้วอะนะว่ามันไม่มีอย่างอื่นนอกจากจำเป็นต้องคิดแหละ แต่ทีนี้เลข 1 ตัวเนี้ยคูณอะไรก็ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น 1 ตรงนี้ไม่มีผลอะไรกับการคิดของเรา อีกอย่างหนึ่งจะสังเกตว่ามีพาย 2 ตัวใช่ไหม เราสามารถดึงได้ ดึงพายออกแล้วภายในวงเล็บจะเหลือ 0.26 กำลังสอง ลบ 0.23 กำลังสอง คิดเฉพาะตัวเลขข้างในก่อน น่าจะง่ายกว่า แล้วค่อยมาคูณกับพายทีหลัง เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  ทำไมอะลูก โอ้ยอ่ะ 0 จุด เดี๋ยวนะ 0.26 ยกกำลังสอง อันนี้ก็ ทดเลขเอาเนาะ จะได้เป็น 0.0676 นะคะ ลบกับ 0.23 ยกกำลังสองนะคะ จะได้เป็น 0.052 แล้วก็ 9 ค่ะ ข้อนี้ให้ระวังเวลาคิดเลขนะ ต่อไป 0.0676 ลบด้วย 0.0529 ในวงเล็บจะเท่ากับ 0.0147 ค่ะ จากนั้น ให้นำ 0.0147 คูณกับค่าพาย การทำแบบนี้เนี่ย เราจะคูณกับค่าพายเพียงแค่ครั้งเดียว แทนที่ว่าเราจะแทนค่าพายตั้งแต่แรกนะคะ แทนพายลงไปด้วย 3.14 เดี๋ยวดูโจทย์ก่อน ในโจทย์ไม่ได้กำหนดค่าพายมาเนาะ ดังนั้นเราต้องจำค่าพายเอง ตึ๊บตึ๊บแทนค่าพายเป็น 3.14 แล้วก็คูณออกมาค่ะ แทนลงไปคูณกับ 3.14 คำตอบที่ได้นะคะ ชวิสา 0.046158 ในช้อยจะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง มีแค่ 0.3 กับ 0.5 ที่เราได้มาคือ 0.046 ปัดทศนิยมให้เหลือ 3 ตำแหน่งตามหลักการปัด ขอโทษ 2 ตำแหน่งค่ะ ตามหลักการปัดนับไปที่ 2 ตำแหน่ง เลขที่เราจะปัดทิ้งคือเลข 6 ถูกไหม ดังนั้นปัดขึ้น ที่ได้คือ 0.05 นะคะ ตอบข้อ 3 ค่ะ ตอบข้อ 3